ครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาดูSerendipity นะครับ ที่มีอายุ 1 ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพของ Serendipity ทั้งหมด 100 ภาพนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกมานะครับ ก็เป็นพัฒนาการของเขา นะครับ ตั้งแต่ 3 ใบแรกนะครับ ก็มีพัฒนาการ เรื่อยๆนะครับ จนอยู่ในระยะที่ใบต่างๆเนี่ยมีการขยับฟอร์มใบเนาะแล้วก็มีสีสันที่เพิ่มขึ้นครับ ในช่วงแรกๆนะครับ Serendipity เขาก็จะมีสีชมพูนะครับ ที่เป็นด่างสีชมพูนะครับ แล้วก็ขนาดของใบหรือความสูงเนี่ยเขาก็จะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของการที่เขาจะ เดินใบนะครับเขาก็จะมีการ ขยับฟอร์มใบนะครับ ทุกๆ 10 วันนะครับ เดือนหนึ่งเราก็จะได้ใบของเขาเนี่ยประมาณสัก 3 ใบเป็นอย่างน้อยนะครับ ขนาดของเขามีการพัฒนาตั้งแต่ เริ่มปลูกเนี่ยผมปลูกตั้งแต่ตอนที่เขา ความสูงอยู่ที่ประมาณ 10-15 เซนนะครับเขาก็มีความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเทียบ กับขนาดตัวนะครับ แล้วเราเนี่ยก็เลี้ยงเขามาเรื่อยๆครับ จนอายุได้ประมาณสัก 5 เดือนเนี่ยเราก็ทำการยกยอดเขานะครับ ยกยอดเขาเพื่อที่จะให้เขาออกหน่อนะครับ ที่เป็นหน่อลูกนะครับ แล้วก็เอาส่วนยอดของเขาไปอบเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็คือส่วนยอดของเขาที่อบเรียบร้อย แล้วก็เอาลงปลูกใหม่นะครับ ก็ ขนาดของยอดก็จะมีขนาดที่เล็กลงครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะมีการทดฟอร์มใบเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นขนาดของตัวยอดเนาะแล้วก็สีของเขาเนี่ยเวลาที่เขามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเฟดสีลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อของเขานะครับ หน่อของเขาที่เกิดจากตอ นะครับตอของเขานะครับ อันนี้เป็นส่วนยอดนะครับ ก็สีสันต่างๆเนี่ยคือเวลาเราถ่ายภาพนะครับ ก็สีของเขาในช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เมื่อกระทบแสงไฟหรือว่ากระทบแสงอาทิตย์เนี่ยความสวยงามของเขาก็จะมีความแตกต่างกันเนาะแล้วก็รูปแบบนะครับสีต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็คือสีของ Serendipity เนี่ย ในช่วงแรกๆของการกางใบเนี่ยเขาก็จะมีสีชมพูที่เข้มนะครับ พอเวลาที่ใบเขาเริ่มแก่นะครับเขาก็จะมีสีที่จางลงนะครับ อันนี้เป็นหน่อชุดที่2นะครับหน่อชุดที่2เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของหน่อชุดที่2นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ไข่นะครับที่งอกมาพร้อมๆกับหน่อนะครับ หน่อเขาก็จะงอกจากตอของเขานะครับ พอถึงเวลาเนี่ยสัก 2-3 ใบก็จะแยกหน่อของเขาออกมานะครับ อันนี้ก็จะเทียบขนาดครับเขาเริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหน่อครับที่มีขนาดพร้อมที่จะแยกออกมาเนาะก็อย่างที่บอกครับเวลาเราแยกหน่อก็ประมาณ 2-3 ใบ นะครับเราก็จะทำการอบเพื่อให้รากเดินแล้วก็อาจจะเอามาปลูกหรือว่าแบ่งให้เพื่อนๆได้ไปปลูกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเวลาที่เขาโตขึ้นมานะครับเขาเริ่มโตเรื่อยๆนะอันนี้เป็นยอดที่เราทำการยกยอดแล้วก็เอามาปลูกใหม่นะครับเขาก็เริ่มเฟดสีเรื่อยๆครับจนกระทั่งเขาเริ่มมี สีลักษณะเหมือนสีทองนะครับที่ใบนะครับแต่ถ้าเป็นใบใหม่ก็จะมี ยังคงมีความเป็นสีชมพูอยู่นะครับก็คืออมสีชมพูอยู่นะครับในใบใหม่ นะครับเมื่อเทียบขนาดจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีความสูงอยู่ที่ประมาณสัก3 เมตรนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากอ้ายเดือนฟาร์มครับ